แบมแบมเขินหนักเจอพี่ใบครั้งแรกจิ้นได้ไม่มีติดที่แฟนๆลุ้นเชียร์เคมีดีงาม จนโดนแซวเยอะจากเพื่อนๆ ถามว่าอยู่จริงจังไหม
คนแซวเยอะจริงๆแบบเพื่อนเพื่อนที่ไทยที่รู้จักอย่างเงี้ยแบบเขาก็แซวแบบนี้อยู่จริงจังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
บอกได้เลยว่าเคมีเคใจตรงกันสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นกระแสจิ้นแรงแบบไม่ทันตั้งตัวสำหรับโมเมนต์ของแบมแบมที่ได้มีโอกาสเจอกับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่บังเอิญก็โสดตรงกันพอดิบพอดี แม้ว่างานนี้จะเป็นเพียงแค่อีเวนท์ที่ทั้งคู่มาร่วมงานด้วยกัน แต่เคมีที่สะท้อนออกมาผ่านสายตารอยยิ้ม รวมไปถึงบทสนทนาเล็กๆ และแบมแบมเขาก็จิ้นได้ไม่ติดนะคะ หากคนจะพายเรือ เพราะจริงๆแล้วตัวของแบมแบมเองโดนพายหลายรอบมาก แต่ก็อยู่ที่พี่ใบเขาจะอนุญาตให้พายหรือเปล่า ขอแค่สนุกพอบันเทิงดีกว่า อย่าไปลง detail จริงจังเยอะเลย
ไปกับล่องเรือไปกับเรา
ผมโอเคว่าผมก็โดนพายหลายรอบแล้ว อันนี้ต้องไปถามพี่ใบแล้วกันว่าเขาอนุญาตให้พายหรือเปล่า
ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกก็อาจจะได้เห็นถ่ายคู่กันสักตัว เดี๋ยวครั้งหน้าตอนที่ถ่ายกันจริงๆ ก็คงจะหายเขินกันแล้วหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีการร่วมงานกันและทำแฟนคลับฟินหนักมาก ยิ่งเจ้าตัวบอกว่าจิ้นได้ไม่มีติด แต่ขออยู่ในโซนแฟนคลับอีกคนก็เหมือนกับแทยอนที่ชอบแบบแนวเดียวกัน งานนี้ไม่แปลกใจเลยที่แฟนๆเขาจะเทใจอยากให้กลายเป็นคู่จริง เพราะว่ามันลงตัวมาก เห็นแล้วก็จิ้นตามหลายคนที่ใบเฟิร์นทำเอาหนุ่มเจ้าตัวถึงกับหูแดงเลยจ้า เพราะว่าเขินหนักมากเจอสาวที่ปลื้ม เลยกลายมาเป็นแฮชแท็กแบมใบเพราะความน่ารักสดใสมันลงตัวเกินต้าน งานนี้ได้เห็นแบมแบมเขาเขินหนักมาก เพราะว่าเจ้าตัวเคยบอกว่าเป็นแฟนคลับของใบเฟิร์นจนทำให้เกิดอาการทำตัวไม่ถูกเมื่ออยู่ต่อหน้าคนที่ตัวเองชื่นชอบ เลยออกอาการพูดผิดพูดถูกไปหมด แถมยังมีท่าเตะอากาศหลุดมาอีกหนึ่งสเต็ปยิงช็อตที่แบมแบมได้ถามใบเฟิร์นไปว่าชอบคนแบบไหนจะได้นำไปพัฒนาตัวเอง ซึ่งพอเจอประโยคนี้ไปประโยคเดียวก็ทำเอาแฟนคลับหลายคนถึงกับกรี๊ดลั่นฮอลกันเลยทีเดียว เพราะว่าความน่ารักปนเขินของทั้งคู่
วันหนึ่ง ผมจะได้เป็นพระเอกของพี่นะครับ
แถมคำตอบของพี่ใบก็ไม่ได้มีสเปค ถ้ารู้สึกว่ามันใช่ มันเป็นพรหมลิขิตมันก็คงจะใช่เอง งานนี้ก็ไม่รู้ว่าใครจะเขินใครกว่ากัน เพราะการเจอกันครั้งนี้มันเป็นเหมือนพรหมลิขิตหรือเปล่านะ ที่นอกจากแทยอนก็ยังไม่เคยเห็นแบมแบมเขินใครเท่านี้มาก่อน โดยที่ความเขินของหนุ่มเจ้าตัวก็ยังคงติดตาเก็บอาการไม่อยู่
เชิญเลยครับ คนเก่งมานะครับใบเฟิร์นพิมพ์ชนก
และทางด้านสาวใบเมื่อถูกถามถึงตอนที่แบมแบมถามถึงสเปคของนางเอกสาว ซึ่งเธอมองว่าแบมแบมนั้นเป็นเด็กที่น่ารักมีพลังงานที่ดีมากๆ สดใสแล้วก็ทำให้ทุกคนในงานมีเสียงหัวเราะได้ตลอดเวลา ส่วนคำตอบที่เธอให้ไป ก็คิดว่าแบมแบมอาจจะงง และสำหรับประเด็นที่หลายคนมองว่าแบมแบมกำลังตามจีบอยู่นั้น เจ้าตัวก็ปฏิเสธ เพราะว่ายังไงก็มองแบมแบมเป็นเด็กที่น่ารัก energy ดี เป็นคนที่มีความสดใสตลอดเวลา และก็อยากให้ทุกคนตรงนั้นมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเฮฮา พร้อมกับขอบคุณ feedback จากแฟนคลับ และสถานะหัวใจของเธอตอนนี้ก็โสดสนิทเน้นทำงาน ถึงแม้ว่าจะไม่ได้จีบ แต่จังหวะเคมีก็คือเข้ากันแบบรัวๆแบบไม่มีพัก ความน่ารักตรงนี้มันก็เกินต้านมาก แต่ก็ยอมใจในเคมีสาธารณะของทั้งคู่ เชื่อว่าการเจอกันในครั้งหน้าก็คงจะมีโมเมนต์แบมใบออกมาชีเสิร์ฟให้แฟนๆได้ฟินกันทั่วหน้า